ค่ะวันนี้นะคะจะมาอธิบายเรื่องอาณาจักร Kingdom นะคะ อาณาจักร Kingdom แรกนะคะจะเป็น Kingdom Monera นะคะ เป็นอาณาจักรของแบคทีเรียสาหร่ายสีเขียวและสีน้ำเงิน เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เป็นเซลล์แบบโปรคาริโอต ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสและออร์แกเนล ต่อไปนะคะจะเป็น Kingdom Protista นะคะ เป็นกลุ่มสาหร่ายสีเขียวที่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะคะ มีอะมีบา พารามีเซียม เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวและแบบหลายเซลล์ ไม่มีเนื้อเยื่อ เป็นเซลล์แบบยูคาริโอตค่ะ ต่อไปเป็น Kingdom Fungi ค่ะ เป็นกลุ่มของเห็ดรายีสต์ เป็นผู้ย่อยสลาย มีหลายเซลล์ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ เป็นเซลล์แบบยูคาริโอตสืบพันธุ์โดยการสร้างสปอร์ค่ะ ต่อไปเป็น Plant Kingdom นะคะ เป็นอาณาจักรของพืชต่างๆ สามารถสังเคราะห์แสงได้ เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ เป็นเซลล์แบบยูคาริโอต มีเนื้อเยื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่างต่างกันนะคะ ค่ะ และต่อไปเป็น Kingdom Animal นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ ไม่มีผนังเซลล์ มีระบบย่อยอาหาร มีระบบประสาท มีระบบเลือด และมีฮอร์โมน ร่างกายเคลื่อนไหวได้ เป็นเซลล์แบบยูคาริโอตค่ะ ขอบคุณค่ะ